เราอยู่กันที่เวทีมวยเวิร์สยามสเตเดียมนะครับหรือว่าตรงข้ามนี่แหละครัวทักษิณเลย วันนี้มวยจบกันเดินข้ามไปครัวทักษิณได้เลยครับ แต่ถ้าว่ามวยแพ้หรือว่าเราแพ้ก่อนเราก็ไม่ต้องข้ามเรากลับบ้านเลยนะ แต่ถ้าบวกนี่เดินสบายเลย
ถ้าตั้งแต่วันศุกร์นี่กูนึกถึงชื่อศึก
นะ น้ำหนักส่งน้ำหนักสอบได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอชั่งจริงครับ
ดาวรุ่งพุ่งโคทักษิณ
หกโมงครึ่งครับนี่อยู่ครบครับสิบปากพนังกิ่งพลังวุฒินะ
ของมหายา
นี่อยู่กันเต็มเลย แต่แกะก็อยู่อ่ะประมาณนี้ครับอ่ะมาดูน้ำหนักสอบล่าสุดตอนนี้ครับใหม่แล้วส่งใหม่แล้ว
สวยงาม
สารชัยครับ สารฟันกีฬานาทวีวันนี้จะเจอกับโตเงิน พรเมืองช้างนี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวแรกครับแปดสามห้า
นิดนึง
ถอดเกงในครับพอดีอ่ะนี่ครับที่นี่ครับที่ ตะวันนานะครับ บนสยามสเตเดียม
ไม่มาเลยนะไม่มาเลยนะ
อ่ะปราบไพรี สอสว่างยิมไอ้เออพระจันทร์ขาว ชกกับปราบไพรีเอาร้อยสิบแปดจุดแปด
ช่างจริงเหรอ
ชอห้าพยักนะ เจอกับดีเซลเล็กครับ สันติสุรินทร์ มายกมา เจ็ดสีก็ชกช่องทูไปก่อนไอ้เพชรเมืองกัน ร้อยเจ็ดเจอกับลาสตาร์วันนี้เอา ทำน้ำหนักสองรอบวันนี้ แปดต่อเจ็ด อ้าวส่วนปรับไปดีคู่รองครับ
ปาไพรี
ร้อยสิบเก้า
ผ่านครับ
นะครับ เอาเสรีภาพลุย
ภาพ
ติงลี่เอาสามห้า
ใกล้จบชีวิตแล้วเสรีภาพ ผ่านครับ
จุดสองเอา
ไปหน้าสามสี่ครึ่งนะ โตเงิน
ต่อเงินครับ
สามสิบหกจุดหนึ่งลดศูนย์จุดหนึ่งครับโตเงิน
ต่อเงินครับโตเก็ต
ดีเซลเล็ก
เอเอ ไอ
อาจารย์ขาวมา
อาจารย์ขาวครับ วันนี้เจอกับปราบเพนีร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบแปดจุดแปดผ่านครับเท่ากัน
มาครับอาจารย์ขาว เอาอันนี้คู่เก้าครับ
เต็มเลยไม่ถึงเหยียบ
สามสิบโล เก้าจุดเจ็ดผ่านครับเอา
ผ่านครับ
เพชรอนุวัฒน์ ร้อยสิบสี่
เพชรอนุวัฒน์
ร้อยสิบสี่
ผ่านครับ
ผ่านครับ ห้าจุดแปด
รันชัย
ห้าสามหกโล
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยครับคู่สองครับเราทุกคนวันนี้เจอกับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาสายครับ รักทุกคน
ร้อยสิบสี่ผ่านครับ
ผ่านเฉลยครับสี่ทุกคนครับ มาดูครับวันนี้วันที่เก้ามิถุนาหกสิบแปดศึกมวยไทยพันธมิตรนี่จัดโดยกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ก็เก้าคู่นะ คู่แรกวันนี้เจ้าตังครับนายกโอหนองแบนครับร้อยหนึ่งครับยัง เจอกับพรสิริสอสิริรัตน์ ยังไม่มานะ คู่ที่สองเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายครับ ร้อยสิบสี่มาร้อยสิบสี่พอดี
จะไปอุดรหน่อยวันเสาร์
เจอกับรักทุกคนสอการไฟฟ้าครับ
เก้า เที่ยวอุดรหน่อยมวยวันจันทร์งดพอดีเลย
ก็มาร้อยสิบสี่จุดหก ส่วนคู่สามก็ปราบไพรีครับปราบไพรีสอสว่างยิมร้อยสิบเก้ามาร้อยสิบแปดจุดหกแม่มาเท่ากันเลยส่วนพระจันทร์ขาวไอ้นี่มวยไทยครับก็มาร้อยสิบแปดจุดแปดครับวันนาลาวสตาร์เกียรติธงยศก็ร้อยเจ็ดวันเช้าก็มาร้อยแปดเกินไปปอนด์วันนี้ก็มัดเสียบเจอกับเพชรเมืองกันชอมงมงคลชัยฟาร์มมาร้อย แปดก็คืนคนละปอนด์นะ นี่เพชรเมืองกันก็ยกไปจากช่องเจ็ดสี่ครับเหมือนว่าผู้ชกถอดคู่ห้าครับธนันชัยสารฝันกีฬานัทวีครับ มาสามสิบหกจุดหนึ่งส่วนตัวเงินพรเมืองช้างครับ มาสามสิบหกจุดเจ็ด ส่วนคู่หกก็เพชรบวมแก้วใต้เพชรบุรีครับสามสิบหกมายังไม่มาดิ ลำน้ำแควครับห้าพยัคฆ์มวยไทยนี่ก็มาสามสิบหกจุดสี่ ส่วนคู่เจ็ดเดชพยัคฆ์ชอห้าพยัคฆ์สามสิบหกเมื่อกี้มาสามสิบหกจุดหนึ่งนะฮะ ดีเซลเล็กครับสันติสุรินทร์เออมาสามสิบหกจุดหนึ่งเท่ากันเลย ส่วนคู่ที่แปดก็เดินเล็กรีโวลูชั่นมวยไทยสามสิบห้ามาสามสิบเอ้ย มาสามสิบห้าจุดสาม ส่วนเสรีภาพส่วนอาหารปีกไม้นี่ครับหรือว่าเจ้าสิงห์ลีนี่มาสมด ประชามาสามสิบสี่จุดเก้านะนี่คือแล้วก็คู่ห้าก็คู่เก้าก็โตทองสามสิบเจอกับตะกุดโทนเล็กครับ ผลซีรีคู่ที่ นี่ครับคู่ที่หนึ่งอ่ะประมาณนี้คือนี่น้ำหนักสอบล่าสุดนะเดี๋ยวมาชั่งจริงก็มาสักหกโมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันคลิปก็ไปติดตามกันได้ ทางหน้าเพจนะฮะกับทาง YouTube แล้วก็ TikTok ครับ ประเด็นเด็ดมวยไทย
ใต้เขาคุยกับมึงรู้เรื่องเปล่าเยี่ยไม่ใช่มึงไปบอกเขาไม่ต้องมา
ลาไปก่อนครับครับ